อันดับหนึ่งหรือเปล่าสำหรับผมผมเป็นคนที่เรียนมวยไทย สามสิบแปด ปี ผมว่าซุปเปอร์บอนเทคนิคของเขา timing ของเขา speed ของเขา power ของเขาเป็นสุดยอดเขาเป็น pound for pound the number one striker in the world ตอนนี้ พูดตรงๆ แต่ชิงกิสอาเลซอฟนะเขาเป็นเป็นแชมป์โลกหลายครั้งด้วย เขาไม่ใช่เป็นคนอ่อย และชิงกิสเขาเอาสิ่งที่ซุปเปอร์บอนมีอยู่เข็มขัดนี้ทำไมเข็มขัดนี้เป็น the best of the best ใน ONE ไม่มีไม่มีใครชก หมูหมู ทุกคนเป็น the best of the best แล้วทำไมซูเปอร์บอนรู้ว่าชิงกิสอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาอยากเขาอยากเอ่อเอ่อ test ตัวเอง เขาเป็น best of the best ต้องชกกับ best of the best อันนี้สองคน best of the best จริงๆ แต่สำหรับในอนาคตนะ ทุกคนดูทุกศิลปะที่ ONE เป็น best of the best เรามี the greatest of all time Demetrious Johnson ใน เอ็ม เอ็ม เอ เรามี the greatest ตอนนี้ Superbon ใน kickboxing เรามี the greatest รถถัง in Muay Thai or น้องโอ in Muay Thai or ตะวันชัย in Muay Thai or Saddam We have the greatest and the greatest และถ้าเกิดเป็น grappling เรามี the greatest of the greatest Mikey Musumeci เขาเป็นอันอันดับหนึ่งทั่วโลก pound for pound สำหรับ jiu-jitsu. So uh, the second question was, am I happy, am I proud to be Thai? Of course. ผมไม่ได้คิดว่าผมชีวิตเกิดเด็กรวยแต่กลายเป็นคนยากจนแต่กลับมาที่ประเทศเราและเป็นฮีโร่ของคนไทยและศิลปะมวยไทยของเรามรดกของเรามีโอกาสทุกวันศุกร์โชว์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าประเทศเราคิดดิโอลิมปิกนะโอลิมปิกสองร้อยประเทศดูแต่แค่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวสี่ปีในครั้งเดียวจะดูที่ประเทศแบบญี่ปุ่นปีก่อนแต่ใน ONE ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าประเทศจะดูประเทศเราสุดยอดขนาดไหนทุกวันศุกร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าประเทศและเราจะโชว์ศิลปะมวยไทยแต่ศิลปะอื่นด้วยแบบจิวจิตสุ เอ็ม เอ็ม เอ สากลคิกบ็อกซิ่งเรามีโอกาสจริงๆปีนี้เรามีโอกาสจริงๆให้โชว์ประเทศเราระดับโลกจริงๆเหมือนแบบตอนเราดูบอลจาก อี พี เอล ยุโรปเราโอ้โหแบบ อี พี เอล โอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วอยู่ในโทรทัศน์ของเราทุกอาทิตย์อ้าวแต่ต่อต่อไปนี้ในอังกฤษในยุโรปในอเมริกาในอเมริกาใต้ทั่วเอเชียใต้จีนเขาจะดูประเทศเราทุกอาทิตย์วันศุกร์ ผมรู้สึกดีใจมาก มีความรักมาก และผมอยากให้แรงบันดาลใจเจ็ดล้านเจ็ดสิบล้านคนด้วยกัน ประเทศเราเป็นสุดยอดขนาดไหน เป็นระดับโลกจริงๆ ผมรู้สึกแบบดีใจมากครับ